สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นตัวคลิปสุดพิเศษนะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้ครับเราเข้าสู่ช่วงเกษตรแฟร์ four wheel drive คือสำหรับอย่างอาชีพเกษตรกรที่ต้องการรถไว้ขนย้าย พืชผลทางการเกษตรของตัวเอง หรือสินค้าของตัวเองก็ตาม อันมีตัวเลือกให้ ห้า คันด้วยกัน คลิปนี้ขอเป็นคลิปสุดท้ายครับ และถ้าเกิด on air ไปแล้ว อาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสด หรือจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดกำเงินมาออกรถเพียงแค่ หกพัน บาท จบทุกเงื่อนไขแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากฝั่งตัวแบรนด์หลักฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคันแรกก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัว B รถปี สองพันสิบห้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ในปัจจุบันตอนนี้ไม่ได้เจอกันตามท้องถนนหรือเป็นตัวรถ สภาพสวยแบบนี้กันง่ายๆแน่นอน เพราะนั้นครับอันกล้าท้าเลยเราสามารถ search ในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเว็บขายรถเองก็ตาม หรือจะเป็นช่องทางไหนในการขายรถยนต์มือสองเองก็ตาม คันนี้ถือว่าเป็นในส่วนหนึ่งที่สภาพยังสวยและ standard เดิมจากโรงงานทุกจุดการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์โครงสร้างแชสซี standard เดิมจากโรงงาน ของจริงนะครับ เพราะนั้นสำหรับตัว สองจุดห้า ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดา ห้า speed คันนี้เป็นตัวเครื่อง วี จี เอส Turbo สี่ เจ เค หนึ่ง ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบห้า หน้า All New โฉมสุดท้ายแล้วก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นตัวหน้าโฉม Blue Power แต่ไม่ใช่เป็นตัวรถเปล่าอย่างเดียวนะครับ เรามีทั้ง ล้อแม็ก ลายแต่งสำหรับใช้งานใน on road และออฟโรดพร้อมด้วยยาง Maxxis ปี สองพันยี่สิบสอง เบิกให้ใหม่ทั้ง สี่ วงนะครับ ส่วนสำหรับอย่างในกรณีอื่นๆเพิ่มเติมไม่มากกว่านี้ เดี๋ยวอันค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีหนึ่งนะครับ คันที่สองครับ นั่นคือเราจะมีการเปลี่ยนแผนกันบ้าง ถ้าเกิด สองจุดห้า ดูมาแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบไม่เป็นไรครับ มี สามจุดศูนย์ ให้เลือกไว้อีก หนึ่ง คันด้วยกัน สี่ เจ เจ สาม วี จี เอส Turbo รถปี สองพันยี่สิบ เอ็ด warranty ศูนย์เหลือเต็มๆครับ สาม ปี หนึ่งแสนโล warranty ร้านบริการหลังการขาย หก เดือน หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ เพราะนั้นครับนี่คือความใหม่แต่ราคาประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงไปมากโขพอสมควร และไม่ใช่เป็นตัวรถเปล่า นี่คือตัวรถที่พร้อมใช้งานและเป็นตัวรถที่เต็มทั้งหมดแล้ว ในราคาประหยัดเหมือนเดิม ถ้าเกิดอย่างเครดิตดี คันนี้กำเงินออกมาจากกระเป๋าเพียงแค่ หกพัน จบทุกเงื่อนไขแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อแม็กใบพัดขอบ สิบแปด และรัดด้วยยางโอตานิ ส่วนสำหรับยาง สามพัน คันนี้มีท่อลงหน้าเพลาให้ หนึ่ง ใบออกในแนวสายซิ่งหน่อยนึง แต่ขับสนุกแน่นอน confirm นะฮะ ส่วนสุดท้ายตัวราคานะครับ คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดียวทุกอย่างจบเป็นเรื่องเงียบ ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดของจริงว่ะ เรามาดูคันถัดมา สำหรับคันที่สามนะฮะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่คนถามหากันเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอีซูแบรนด์หลักเองก็ดี หรือจะเป็นทางโตโยต้าแบรนด์หลักเองก็ดี ตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อายุตัวรถเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น ในรหัส หนึ่ง จี ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า นะครับ ตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็น Revo สองจุดแปด ตัวแท้ Entry warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับ ห้า ปี หนึ่งแสนโล warranty ร้าน หก เดือน หมื่น โล พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ คราวนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจเป็นตัว สองจุดแปด หนึ่ง จี ดี คันนี้กำเงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาท จบทุกเงื่อนไขแน่นอน ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใส่ตู้ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใส่คอก ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเสริมแหนบ ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานในเชิงการเกษตร หรือในการบรรทุกของแบบไหนก็ตาม สามารถทำให้ได้ตามนั้นในครั้งเดียวก่อนส่งมอบทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณลูกค้าวาดฝันและคิดไว้แน่นอน โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว แต่สำหรับตัวคันนี้ไม่ได้ให้เพียงแค่ตัวรถเปล่าเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กลูกโม่ยางแม็กซิสบันไดข้างกันชนท้ายนะครับ มีการติดตั้งและเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยของใหม่มือหนึ่งเท่านั้นนะฮะมือสองเราไม่มีการใส่ให้นะครับ ส่วนสำหรับตัวราคา คันนี้จะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท warranty ศูนย์เหลือเต็มๆคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเครดิตดี ใช้เงินออกรถ หกพัน บาท จบทุกเงื่อนไขแน่นอน เรามาดูคันที่สี่กันต่อครับ ย้ายค่ายกันบ้างนะฮะมาสำหรับในแบรนด์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งรุ่นมิตซูบิชิ มองข้ามไม่ได้นะฮะตัวแบรนด์นี้เครื่องยนต์อาจจะไม่เยอะเหมือนกับอีซูกับรีโวแต่แรงม้าและตัวแรงบิดถือว่ารีดออกมาในรอบหนึ่ง เยอะมากและเอาอยู่ในทุกสภาพพื้นถนนแน่นอนการันตี คันนี้ครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร จี แอล รถปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นตัว Mitsubishi โฉม Minor Change นะครับแต่คันนี้จะพิเศษกว่าคันอื่นยังไงซึ่งมันเป็นตัวหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้หก speed โคตรหล่อโคตรใหม่ไฟหน้าโปรเทคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กลูกโม่นะฮะขอบ สิบหก รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะตรงนี้เราก็เบิกให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมด สี่ วงด้วยกันนะครับส่วนสำหรับตัวราคาครับคันนี้อันขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้างป้ายแดงราคา เจ็ดแสนสี่พัน บาท ประหยัดไปกว่ากันแน่นอนครับแล้วก็สำหรับตัวหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้รถต้อง pre-order นะฮะไม่มีรถค้างไว้ในสต็อกนะครับรถต้อง pre-order เท่านั้นถ้าเกิดคุณลูกค้าจะไปดูมือหนึ่งออกห้างป้ายแดง ต้อง pre-order เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะรอรถหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างพวกนี้เสียเวลาเปล่า เสียเวลาทำมาหากินเสียเวลาได้เงินได้ทองเพราะนั้นครับอันสามารถทำให้คันนี้เป็นของคุณลูกค้าได้เลยเพียงแค่เครดิตดีและใช้เงินออกรถ หกพัน บาทจบทุกเงื่อนไขอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับคันที่สี่คันนี้ต่อมาครับ มิตซูบิชิไททันกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบคลาสสิกเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล วี จี Turbo รถปี สองพันสิบเก้า นะครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดอย่างในกรณี ไอ้ห้าคันนี้คุณลูกค้าซื้อไปแล้วพบเจอนะครับเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ค่อนข้างที่จะคูณสองเลยทีเดียว เพราะนั้นครับตัวหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งหมดที่เราดูอยู่นะตอนนี้รถน่าใช้มากๆขึ้นอยู่ว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นั้นและแบรนด์นั้นแบบไหนที่คุณลูกค้าชอบและตรงใจกันมากที่สุดก็สามารถจิ้มเลือกกันได้เลยนะครับส่วนตัวปีสิบเก้าคันนี้นะฮะอันจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มีเครดิตออกได้ครับไม่มีเครดิตออกได้ครับขอเพียงให้คุณลูกค้ามีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านและพี่ๆที่น่ารักทุกคนได้ดูกันว่ามันสามารถใส่คอกได้ มันสามารถเสริมแหนบได้ มันสามารถใส่ตู้ได้ เรามีบริการจดทะเบียนลงเล่มครับแล้วก็ใบวิศวะรองรับให้นี่คือราคาตัวรถอย่างเดียวและไม่ได้มีการบวกส่วนใดส่วนหนึ่งเพิ่มเติมเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นครับอีกหนึ่งคำถามที่จะมีการถามต่อเนื่องมาว่าตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไอ้พาร์ทไทม์ทั้งห้าคันนี้ สามารถใช้งานได้ตามปกติไหมตรงนี้อันมีการ confirm นะฮะห้าคันนี้ผ่านมือสองคู่นี้มาทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเกียร์ระบบขับสี่ และก็ยิง diff lock ไฟฟ้า ถ้าเกิดพูดแบบไม่ง่ายครับมีสามคันด้วยกันที่มี diff lock นั่นคือพิโก้รีโว สองจุดแปด ตัวแท้แล้วก็มิตซูบิชิไททันเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ คันนั้น และก็ยังเป็นมิตซูคันนั้นคันนั้นยังเป็นตัวแบบสองเกียร์อยู่ยังไม่ใช่เป็นตัวแบบปรับมือหมุนนะครับแต่ สองจุดห้า เป็นแบบปรับมือหมุนแล้ว ทุกอย่างชัดเจนทุกอย่างครบถ้วน ทุกอย่างตรงสเปคทั้งหมดถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นในโอกาสสำหรับภายในเดือนกรกฎาคมนี้นี่คืองานเกษตรแฟร์โฟร์วิวได ที่คุณลูกค้าดูจบกันไปแล้วต้องไม่ควรพลาดเด็ดขาด ส่วนร้านของเราครับจะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอก ใครสนใจสามารถมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้เลยแต่อย่างที่อันได้มีการบอกไปนะครับคลิปนี้มีการ on air ไปแล้วคันนี้อาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดก็ได้คันนี้อาจจะมีคุณลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ก็ได้เพราะนั้นตรงนี้ไม่ควรพลาดโอกาสได้เป็นเจ้าของรถ สวยๆทั้งห้าคันนี้แน่นอนนะฮะที่เหลืออยากลองมาสัมผัสอยากลองมาดูรถตัวจริงที่ร้านว่าจะตรงปกอย่างที่พูดหรือไม่ อันกล้า confirm ได้เลยครับถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่สวยจริงไม่ตรงปกที่อันบอกจริงมันด่ากันหน้าร้านได้เลยยินดีรับคำด่าทุกกรณี เพราะนั้นเครดิตก่อนหน้านี้เรามีครับรายละเอียดก่อนหน้านี้เรามีฮะตัวรถเรามีสามารถสาดกับรถทุกคันได้เลยภายในคลิปคลิปนั้น เพราะนั้นขอให้ติดต่อเข้ามานะฮะน่าใช้ทุกคันและรถพร้อมใช้งานทุกคันอยากจะเอาไปใช้งานใน step แบบไหนต้องการเสริมแหนบเท่าไหร่อยากใส่เป็นตัวล้อกระทะไหมมาคุยรายละเอียดกันหลังไมค์ตรงนี้อีกรอบนึงได้เลย อันหวังอย่างสุดใจลึกๆนะครับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านได้เอารถตัวหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อพวกนี้ไปใช้งานไปสร้างเงินสร้างทองไปเก็บเงินเก็บทองไปสร้างรายได้ ไปไว้ใช้งานสำหรับในส่วนของธุรกิจของตัวเองเพราะนั้นติดต่อกันเข้ามาได้เลยฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถเอกสารในการออกรถเพิ่มเติมหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ได้เลยส่วนในแต่ละคันแต่ละคันแต่ละคันและแต่ละคัน อันนี้มาอันนี้มีการทำเป็นตัวคลิปวิดีโอเต็มไว้ในช่อง YouTube รถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้แล้ว เป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้นเข้าไปดูแบบ One Car Show ได้หลังจากจบคลิปนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะกับพวกห้าคันนี้ พี่ใหญ่น้องเล็กน้องเล็กพี่ใหญ่ น่าใช้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ ส่วนที่เหลือเพิ่มเติมยังไง อย่างที่อันบอกเดี๋ยวเรามาคุยกันที่หน้าร้านกันอีกทีหนึ่ง และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ